อืม Yeah, big bye. Yeah, what?
อะไรนะ
What?
หัวอยู่ตรงไหน อ้าวไม่คนแล้วอุ้ยไม่ เอาหมาหนูอยู่นี่
อยากกินมาหมดแล้ว
เอา เอาก็ยังยังเหลือเยอะอยู่กินได้อยู่
มากินมา
ยังยังยังเหลือเยอะอยู่
มากินหมด
เฮ้ยกินหมดแล้ว กินได้หมดนะ กินได้หมดนะคะ
ทำไม
โอ้ยมีคนมากวนโอ้ เกี่ยวไหม
ไม่
ไม่ เฮ้ย ตาจ๋า น้องพลอยจ๋า
จ๋า
อืมน้องรักยายไหม
กายจ้า
รักมากไหม
ป้า
รักมากรักตาไหม
กาย
รักตาดิ รักพ่อบอยไหมลูก
ป้าวอยจ้า
รักมากไหมจ๊ะ
ป้า
รักมากจ๊ะ
แม่เอ
รักมากไหมจ๊ะ
อืม
อืมมาก น้องเพชรรักพ่อบอยไหมลูก
พ่อบอย
รักมากไหมคะ โอ้ย รักมากไหม
อยากกินมาไหม
เอามาหมูไปไหนล่ะลูก มาหมูหมดเหรอ
ไม่
ดูตา ขอบคุณค่ะ
ไม่
ไม่มัน มันใส่แขนไหม
ให้แข็ง
รักตาได้ไหม
ให้เยอะ
รักย่าแตนไหม
อะไรเก่ง
รักย่าแตน รักย่าแตนมากไหมอืมรักรักมาก หนูจะง่วงหรือยังลูกหนูง่วงยัง หนูง่วงยังคะ
อืม
ฮือไอ้ฮือนี่แหละ ถึงอูนี่แป๊บเดียว
อืม
มาแล้วมา อุ้ย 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 อุ้ยเสร็จหรือยังอูไปแล้วนะ อุ๊บไปแล้วนะจ้าอุ๊บ ไปแล้วนะจ้าอุ๊บคลีนคลีนเขาคืออย่างนี้เพื่อนแขนเนาะเมื่อคืนแล้วนอนข้างบนกับเรา
อืม
อะ
ไม่
ไม่นะ ไม่นะทำไมอะลูก
อืม
อืมโอ้จิงโจ้จิงจึงจิงโจ้จิงจึงจิงโจ้